ผู้ป่วยหญิงรายหนึ่งครับ อายุ 32 ปี มีอาการคันที่ก้น แล้วก็มีเลือดออกมาด้วยนะครับ มีอาการแบบนี้มาแล้ว 2 เดือนจึงได้มาโรงพยาบาลครับ แพทย์ก็ได้ซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็ตรวจส่องกล้องทางลำไส้ใหญ่นะครับ โคโลโนสโคปี ก็พบพยาธินี้นะครับที่เห็นกำลังดิ้นๆอยู่นี้นะครับ พยาธินี้ก็คือพยาธิเข็มหมุดนะครับ ชื่อ Enterobius vermicularis นะครับ การที่พยาธิออกมาที่บริเวณรูทวารเนี่ย ก็จะออกมาวางไข่นะครับ โดยเฉพาะเวลาตอนกลางคืนนะครับ เวลาวางไข่ก็จะลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ อันนี้คือพยาธิกำลังวางไข่ พอรู้ดังนี้แล้วเนี่ยแพทย์ก็เลยได้ให้ยานะครับ อัลเบนดาโซลนะครับ กิน ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเดือนสัปดาห์ที่2นะครับ นอกจากนี้แล้วยังต้องให้ลูกสาวด้วยของผู้ป่วยรายนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าตรวจเจอที่ใครนะครับ ก็ต้องให้ทั้งหมดในครอบครัวนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันโรคนะครับ